ผลการดำเนินงานด้านเพศวิถีศึกษา สกร.ระดับอำเภอเมืองชลบุรี ผลที่เกิดขึ้นต่อสถานศึกษา สถานศึกษาดำเนินการจัดกิจกรรมเรียนรู้ด้านเพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิต โดยการพัฒนาบุคลากรในสังกัด เรื่อง เพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิต พร้อมทั้งขยายผลให้ครูและนักศึกษาร่วมกันจัดกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย ได้แก่ กิจกรรมการเรียนการสอน กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนในโครงการต่างๆ เช่น โครงการเรียนรู้เพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิต การอบรมยุวกาชาด หรือการให้คำปรึกษาแนะแนวช่วยเหลือผู้เรียน ซึ่งทำให้เกิดความสอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาด้านทักษะชีวิต และการพัฒนาบุคลากรในศตวรรษที่ 21 ผลที่เกิดขึ้นกับครู ครูได้รับการพัฒนาให้มีความรู้ความเข้าใจถึงการร่วมกันแก้ปัญหาด้านการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น พร้อมทั้งให้ความรัก ความเอาใจใส่ผู้เรียน โดยการสังเกต ติดตามพฤติกรรมสุ่มเสี่ยง รวมถึงการป้องกันแก้ไขปัญหาที่อาจเกิดขึ้น โดยการสอนพูดคุย สอบถามจากกิจกรรมที่ทำร่วมกันภายในชั้นเรียนและนอกห้องเรียน การสอดแทรกเรื่องเพศวิถีศึกษา ให้แก่ผู้เรียน ผ่านสื่อการเรียนการสอน งานกลุ่มระดมสมอง รวมถึงการนำเสนอและสรุปผลกิจกรรมต่างๆ ด้วยบรรยากาศเรียนรู้ที่ดี ผลที่เกิดขึ้นต่อนักศึกษา นักศึกษาที่มีปัญหาด้านเพศ กล้าที่จะเข้าพบเพื่อขอรับคำปรึกษา หรือพูดคุยมากขึ้น ซึ่งครูจะกลายเป็นพื้นที่ปลอดภัย หรือ safe zone สำหรับนักศึกษา ช่วยลดอคติหรือความเข้าใจผิดเกี่ยวกับเพศสภาพ สร้างบรรยากาศการเรียนการสอนและกิจกรรมที่ปลอดภัย ผลที่เกิดขึ้นต่อนักศึกษา นักศึกษามีความเข้าใจเรื่องเพศได้อย่างถูกต้อง เช่น การเปลี่ยนแปลงทางร่างกาย มีความสนใจเรื่องเพศมากขึ้น รู้จักการปฏิเสธ การต่อรอง และการรู้จักป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ และการตั้งครรภ์ไม่พร้อม มีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น มีจิตสำนึกในความรับผิดชอบ และไม่ใช้ความรุนแรง ผลที่เกิดขึ้นต่อเครือข่าย เครือข่าย ได้แก่ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่น สาธารณสุขอำเภอ ร่วมกับเครือข่ายโรงพยาบาล มีหนังสือเชิญให้เข้าร่วมการประชุม เพื่อทำงานร่วมกันในการจัดกิจกรรมส่งเสริมเพศวิถีศึกษา ทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนข้อมูลความรู้ในเรื่องเพศวิถีศึกษา ที่มีความหลากหลายมากขึ้น นอกจากนี้ยังทำให้มีอัตราการรายงานข้อมูลการตั้งครรภ์ในวัยเรียนที่ลดลง และยังลดความรุนแรงในความสัมพันธ์ รวมถึงลดการเลือกปฏิบัติต่อเพศทางเลือก ซึ่งอันนี้นะคะจะเป็นหนังสือราชการให้สกลระดับอำเภอเมืองชลบุรี ได้ทำการสำรวจข้อมูลกลุ่มเป้าหมาย การป้องกันและการแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น ซึ่งสกลระดับอำเภอเมืองชลบุรีได้ทำการสำรวจข้อมูลดังกล่าวเรียบร้อยแล้ว และรายงานไปยังต้นสังกัดเรียบร้อยแล้วค่ะ นักศึกษาที่ตั้งครรภ์อายุต่ำกว่า 20 ปี ได้รับการช่วยเหลือ ครูได้สร้างความเข้าใจและสร้างบรรยากาศของการยอมรับในห้องเรียน สามารถปรับการเรียนการสอนเป็นรายเฉพาะ และให้ความรู้เรื่องการดูแลสุขภาพทางร่างกาย โดยให้เข้าถึงการบริการของสาธารณสุข เพศวิถีศึกษาจะทำให้นักศึกษาเข้าใจในตนเอง และคนอื่นอย่างถูกต้อง เคารพผู้อื่น และเลือกตัดสินใจที่ถูกต้อง